500 คำเกี่ยวกับเชียงแสนเอ็กซ์เพรสในรูปแบบภาษาไทย เชียงแสนเอ็กซ์เพรส เส้นทางใหม่แห่งอนาคตสู่สามเหลี่ยมทองคำ เชียงแสนเอ็กซ์เพรส คือขบวนรถไฟความเร็วสูงสายใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองในฐานะโครงการเชื่อมโยงการคมนาคมและเศรษฐกิจของภาคเหนือ โดยเฉพาะพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของภูมิภาคลุ่มน้ำโขง รถไฟความเร็วสูง เชียงแสนเอ็กซ์เพรส นี้มีจุดเริ่มต้นจากจังหวัดเชียงใหม่ วิ่งผ่านเชียงรายและสิ้นสุดที่อำเภอเชียงแสน รวมระยะทางกว่า 300 กิโลเมตร โดยใช้เวลาเดินทางเพียงไม่ถึง 2 ชั่วโมง ลดระยะเวลาอย่างมีนัยสำคัญจากการเดินทางทางถนนที่ใช้เวลาราว 5-6 ชั่วโมง ความสำคัญของเชียงแสนเอ็กซ์เพรสไม่ใช่แค่เรื่องของการเดินทางที่รวดเร็ว แต่ยังเป็นการเชื่อมโยงเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและวัฒนธรรมเข้าด้วยกันพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำซึ่งประกอบไปด้วยไทยลาวและเมียนมานั้นเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพทางการค้าและการท่องเที่ยวสูง การมีรถไฟความเร็วสูงผ่านเข้าไปถึงทำให้การเชื่อมต่อระหว่างประเทศเป็นไปได้สะดวกยิ่งขึ้น ภายในขบวน เชียงแสนเอ็กซ์เพรส ถูกออกแบบให้หรูหราและทันสมัยมีทั้งที่นั่งธรรมดาและที่นั่งระดับพรีเมียม พร้อมบริการ Wi-Fi จุดชาร์จไฟ และโซนพักผ่อนสำหรับนักเดินทาง นอกจากนี้ยังมีตู้เสบียงที่ให้บริการอาหารพื้นเมืองภาคเหนืออย่างครบครัน ทำให้การเดินทางกลายเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ ในแง่การท่องเที่ยวเชียงแสนเป็นเมืองโบราณที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ วัดวาอารามเก่าแก่และวิวแม่น้ำโขงที่งดงามนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางจากกรุงเทพมหานคร มายังเชียงใหม่ด้วยรถไฟหรือเครื่องบิน แล้วต่อด้วยเชียงแสนเอ็กซ์เพรสไปยังสามเหลี่ยมทองคำได้สะดวก ทำให้เกิดเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ที่น่าตื่นเต้น ภาครัฐมองว่าเชียงแสนเอ็กซ์เพรสจะเป็นตัวเร่งการพัฒนาเศรษฐกิจชายแดน และสนับสนุนยุทธศาสตร์ BCG Economy Model ด้วยการใช้เทคโนโลยีสะอาดลดมลพิษและส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียน เชียงแสนเอ็กซ์เพรสจึงไม่ใช่แค่รถไฟความเร็วสูงธรรมดา แต่คือสะพานสู่อนาคตของภาคเหนือ เป็นจุดเริ่มต้นของการเชื่อมโยงระหว่างเมืองกับโลก ทั้งในแง่ของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและการพัฒนาที่ยั่งยืน ชื่อวิดีโอ ไตเติ้ล เชียงแสนเอ็กซ์เพรส รถไฟความเร็วสูงสู่สามเหลี่ยมทองคำ คำอธิบาย Description เจาะลึกโครงการ เชียงแสนเอ็กซ์เพรส รถไฟความเร็วสูงสายใหม่ที่จะเชื่อมโยงภาคเหนือของไทยสู่อนาคต ค้นพบบทบาทสำคัญของรถไฟเส้นนี้ในด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและวัฒนธรรม ## เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเชียงแสนเอ็กซ์เพรส เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟความเร็วสูง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมทองคำ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเชียงราย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเชียงแสน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Thailand High Speed Rail เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโครงการรถไฟ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเที่ยวไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอนาคตการคมนาคม Keyword Top 10 Keyword เชียงแสนเอ็กซ์เพรส รถไฟความเร็วสูงเชียงราย รถไฟสายเหนือ รถไฟไปเชียงแสน สามเหลี่ยมทองคำ การท่องเที่ยวภาคเหนือ เชียงแสน รถไฟหรูประเทศไทย เชื่อมไทยลาวเมียนมา Thailand Bullet Train หากคุณต้องการเวอร์ชั่นเสียงภาคหรือวิดีโอด้วย ก็บอกได้นะครับ